สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเลกุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับมีโอกาสเห็นคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าตัวเก่งประเดิม สิบเอ็ด คนแรกในเกมพบนิวคาสเซิลต่อหน้าแฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ชีวิตในโอลด์แทรฟฟอร์ด มันคงเป็นบรรยากาศอันน่าประทับใจมาก ซี อาร์ เซเว่น จากบ้านหลังนี้ไปร่วม สิบสอง ปี ในที่สุดก็หวนกลับมาร่วมงานหลังจากปีศาจแดงดึงตัวมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์และซุ่มซ้อมเกือบทั้งสัปดาห์อย่างขมักเขม้น จนโอเลกุนนาร์โซชาพอใจอาจถึงขั้นให้เป็นตัวจริงเลยด้วยซ้ำ เขาจะมีส่วนร่วมในสนามช่วงใดช่วงหนึ่งเรื่องนั้นอย่างแน่นอน เพราะเขานั้นปีซีซั่นมาอย่างดีกับยูเวนตุสเล่นฟุตบอลทีมชาติและมีสัปดาห์ที่ดีกับเรา เราต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายแต่เขาก็ทราบว่าผมจะเป็นผู้เคาะนาทีสุดท้ายว่าเมื่อไหร่จะส่งแข่งเมื่อไหร่ยังสมควรนั่ง มันคืองานของผมที่ต้องบริหารการใช้งานคริสเตียโน ผมต้องการได้โรนัลโดในสภาพที่ดีที่สุด ซึ่งเรื่องนั้นจะทราบได้เมื่อคุยกัน เราเคยมีโอกาสร่วมงานกัน สองสาม ปีที่สโมสรแห่งนี้เรารู้ไส้รู้พุงกันดีเขาไม่จำเป็นต้องให้ผมบอกหรอกว่าต้องทำอะไรบ้างเขามีความกระตือรือร้นและแรงปรารถนาจะเป็นที่สุดอยู่แล้ว ยกตัวอย่างไรอันกิกที่ลากสังขารเตะได้ถึงอายุ สี่สิบ และผมคงไม่ประหลาดใจถ้าสุดท้ายคริสเตียโนจะเลิกเล่นด้วยวัยเท่าไรอัน การหวนกลับมาของเขาตลอดสัปดาห์ก็เห็นเลยว่าวางตัวอย่างไร เราทราบเรื่องเขากาดความสำเร็จมากมายทั้งอาชีพการค้าแข้งแต่เจ้าตัวก็อยากจะคว้าเพิ่มอีก เขาเรียกร้องการทำงานใช้ชีวิตอย่างมีวินัยแบบมืออาชีพที่สุดตั้งแต่ผมมาทำงานให้ทีมก็เห็นเขาเตรียมตัวเสร็จคนแรกทุกๆวันราว สี่สิบห้า นาทีก่อนเวลานัดซ้อมและก็มองไปยังเด็กคนอื่นเห็นเลยว่ามีอิทธิพลต่อผู้เล่นเราทุกคน มันก็เหมือนกับการได้ลาเฟลวารานเข้ามาโรนัลโดพกหัวจิตหัวใจผู้ชนะติดตัวมาด้วยพวกเขาเก็บซ่อนความทะเยอทะยานของผู้ชนะไม่มิด จะแน่วแน่แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่พอ ช่างยอดเยี่ยมมากที่มีทั้งคู่อยู่ในทีม หากโรนัลโดได้ออกสตาร์ท สิบเอ็ด คนแรกจะเป็นการลง สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าฤดูกาลนี้โอเลกุนนาร์โซชาจะพาทีมมีแชมป์ติดมือในสักหนึ่งรายการ ปีศาจแดงเสริมทัพอย่างน่าสนใจในซีซั่นนี้ทั้งเจดอนซานโช ราเฟลวารานและคริสเตียโนโรนัลโดทำให้แฟนบอลเริ่มฝันถึงการมีถ้วยติดมือในซีซั่นนี้ ซึ่งทางเฟอร์ดินานด์ก็มองว่าจากสถิติของทีมที่ผ่านมามีความเป็นไปได้ที่โอเลกุนนาร์โซชาจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้สักรายการ นี่คือทีมของโอเล่ในตอนนี้ ยังมีทีมที่เหลือจากผู้จัดการทีมคนก่อน แต่เขาอาจจะมีตลาดดีที่สุดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีในรอบหลายปี เขานำผู้ชนะที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วสองคน สองแข้งระดับโลก รวมถึงหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาล และเด็กอีกคนที่เราคิดว่าจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนั้นได้คือซานโช มาตรฐานได้รับการยกขึ้นมาจากฤดูกาลที่แล้ว ที่พวกเขาจบด้วยการเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีก และเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรป ปีแล้วปีเล่าโอเล่พัฒนายิ่งขึ้น ถ้าเขาทำได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ก็น่าจะทำให้แมนยูเข้าใกล้ถ้วยรางวัลใหญ่อย่างน้อยสักหนึ่งรายการ เวรูนี่อดีตกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตือนบรรดาแข้งรุ่นน้องว่าต้องทำงานให้หนักหลังการมาถึงของโรนัลโด แข้งวัย สามสิบหก ขึ้นชื่อเรื่องการดูแลตัวเองและทำงานหนักอยู่เสมอ ทำให้ยังคงรักษารูปร่างและศักยภาพอย่างดีเยี่ยมเอาไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ รวมถึงเจ้าตัวมักได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับอีกด้วย ขณะที่โรนัลโดสามารถรับประกันการทำประตูและความสำเร็จในทุกที่ที่ไปร่วมทีม รูนี่ชี้ว่าการมาของโรนัลโดหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจะต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นไปอีก กับโรนัลโดมันแตกต่างออกไป นักเตะอย่างเขาและเมสซี่น่าจะเป็นแค่สองคนนี้เท่านั้น พวกเขาเล่นแค่ครึ่งสนาม ไม่ใช่แบบ box to box หรือเกมรับพลังงานสูงที่ต้องใช้พลังงานของคุณเมื่อได้บอลที่ครึ่งสนาม ทั้งหมดคือเรื่องของการทำประตู ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนร่วมทีมที่เหลือจะต้องทำงานกันหนักขึ้นบ้าง แต่ถ้าเป็นเหมือนครั้งล่าสุดในช่วงสองปีหลังการเล่นร่วมกันกับเขา ทีมอนุญาตให้เขาทำอย่างนั้น เพราะเขาทำประตูและช่วยให้คุณชนะในเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่ากำลังสนใจบูบาก้ากามาร่ากองกลางของโอลิมปิกมาเซย์ รายงานของสื่อสเปนระบุปีศาจแดงให้ความสนใจกองกลางฝรั่งเศสของโอลิมปิกมาเซย์ซึ่งแข้งรายนี้ยังสามารถถอยลงไปเล่นในตำแหน่งปากหลังตัวกลางได้ด้วย แม้สัญญาของกามาร่าจะหมดลงหลังช่วงจบฤดูกาลแต่ปีศาจแดงพร้อมจ่ายเงินแลกตัวมาตั้งแต่เดือนมกราคม โดยเชื่อว่าค่าใช้จ่ายจะลดลงจากช่วงหน้าร้อนอย่างมาก หน้าร้อนที่ผ่านมากามาร่าวัย ยี่สิบเอ็ด มีข่าวกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือนิวคาสเซิล ซึ่งกำลังจะได้ตัวนักเตะไปครองหลังจากตกลงกับลามาร์เซได้แล้ว แต่มิดฟิลด์รายนี้ปฏิเสธการย้ายไปเล่นให้กับเดอะแม็กพาย อย่างไรก็ตามไม่ได้มีเพียงแค่แมนยูที่สนใจกามาร่ารายเดียวเท่านั้น เพราะในรายงานเผยว่าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับการจับตามองจากอาร์เซนอลและเซบีย่าอีกด้วย ห้า สตาร์พรีเมียร์ลีกที่น่าจับตามองในสัปดาห์ที่สี่ ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กลับมาฟาดแข่งกันต่อในสัปดาห์นี้ หลังจากเบรกให้กับทีมชาติ โดยสามนัดที่แข่งกันไปเราได้เห็นแชมป์เก่าแมนซิตี้พลาดท่าพ่ายแพ้แล้ว ขณะที่จ่าฝูงกลายเป็นสเปอร์ ผู้ซึ่งคว้าชัยชนะเรียบวุฒ ส่วนการลุ้นดาวซัลโวก็ขับเคี่ยวกันสนุกตั้งแต่ต้นฤดูกาล มีนักเตะหลายคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาก็หวังว่าจะสานต่อสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ให้ได้ และยังมีนักเตะใหม่รอประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกด้วย เรามาดูกันว่า ห้า นักเตะที่น่าจับตามองในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้มีใครกันบ้าง อันดับ ห้า อารอน แรมเดลจากอาร์เซนอล สถานการณ์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลเริ่มไม่แน่นอน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่า มิเกล อาร์เตต้าไม่ค่อยปลื้มผลงานของแบเรโน โดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดที่เสียประตูให้กับแมนซิตี้ถึง ห้า ลูก ทำให้แรมเดลซึ่งย้ายมาร่วมทัพปืนใหญ่ในซัมเมอร์นี้ มีโอกาสลงเฝ้าเสาแทนในเกมพบนอริชซิตี้สัปดาห์นี้ แรมเดลประเดิมสนามไปแล้วในเกมพบกับเวสต์บรอมวิชในศึกคาราบาวครับ ซึ่งวันนั้นเขาเก็บคลีนชีทและพาทีมคว้าชัยชนะ หกศูนย์ ถือเป็นเกมเดียวที่อาร์เซนอลชนะในฤดูกาลนี้ด้วย ล่าสุดเดอะซันก็รายงานว่าในด่านชาวอังกฤษได้บอกกับเพื่อนคนสนิทว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์ปะทะกับนอริช ต้องรอดูว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่ แต่อย่างน้อยตอนนี้เรโน่คงต้องงัดฟอร์มออกมาให้ได้น่าประทับใจมากที่สุด ไม่งั้นอาจจะเสียตำแหน่งมือหนึ่ง อันดับ สี่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล โมซาลาห์ยังคงเป็นซูเปอร์สตาร์คนสำคัญของลิเวอร์พูล แม้ซาดิโอ มาเน่และโรเบโต ฟิร์มิโนจะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ แต่กองหน้าอียิปต์รายนี้มักจะเป็นผู้นำในแนวรุกของทีมเสมอ ซาร่าเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการยิง สอง ประตู สอง แอสซิสต์จาก สาม นัด นับเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นคนยิงจุดโทษให้ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเชลซีได้สำเร็จ แม้จะน่าเสียดายที่ทีมคว้าชัยชนะไม่ได้ก็ตาม สัปดาห์นี้หงแดง ซอแวร์หมดสิทธิ์ใช้งานอลิสงเบเกอร์ ฟาบินโญและฟิร์มิโน เนื่องจากฟีฟ่าแบนผู้เล่นที่ไม่ยอมกลับไปรับใช้ชาติเป็นเวลา ห้า วัน ดังนั้นคาดหวังว่าแนวรุกจะยิ่งมาตกอยู่ที่ซาร่ามากขึ้น แต่ถ้าหากเขาเล่นได้อย่างมั่นใจเหมือน สาม นัดแรก เกมเยือนลีดสัปดาห์นี้อาจจะมีสกอร์มาฝากแฟนหงส์อีกเช่นเคย อันดับ สาม เจมี่ วาร์ดี้จากเลสเตอร์ สัปดาห์นี้เลสเตอร์เจองานสุดหินเมื่อต้องเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของแมนซิตี้ ดังนั้นพวกเขาต้องทำทุกอย่างให้เพอร์เฟกต์และเนียบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะกองหลังที่ต้องรับมือกับแข้งระดับพระกาฬของเรือใบสีฟ้า ส่วนแนวรุกจิ้งจอกคงต้องฝากความหวังไว้ที่กองหน้ามากประสบการณ์อย่างวาร์ดี้ ซึ่งมักจะชอบยิงประตูทีมใหญ่อยู่เป็นประจำ เขามีสถิติยิงประตูแมนซิตี้มากถึง แปด ลูกใน ห้า ปีหลังสุด แถมฤดูกาลที่แล้วยังกดแฮตทริกใส่ลูกทีมของเป๊ปอีกด้วย ขณะที่ฤดูกาลนี้วาร์ดี้เริ่มต้นด้วยการยิง สอง จาก สาม เกม รอดูกันว่าเขาจะเป็นฝันร้ายให้กับเรือใบสีฟ้าอีกหรือไม่ อันดับสอง มิคาเอล อันโตนิโอ จากเวสต์แฮม นักเตะรายนี้อาจไม่ได้ถูกยกย่องขนาดว่าเป็นกองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก แต่ด้วยฟอร์มตอนนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาจัดอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเรียบร้อย ฤดูกาลที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มโดดเด่นมาก ยิงไปสิบประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ ซึ่งความจริงเขาน่าจะมีสถิติที่ดีกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวน ศูนย์หน้าเวสต์แฮมสานต่อผลงานที่ดีมาถึงฤดูกาลนี้ สามนัดที่ผ่านมาเขาระเบิดฟอร์มสุดยอดด้วยการยิงสี่ลูก ขยับขึ้นนำเป็นดาวซัลโว โดยยิงได้ทั้งหมดสามนัดหลังสุด นอกจากนี้เขายังทำสามแอสซิสต์อีกด้วย เป็นรองแค่ป็อกบาเท่านั้น เขามีส่วนสำคัญในการช่วยให้ขุนค้อนรั้งรองจ่าฝูง และสัปดาห์นี้พวกเขามีคิวออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน รอดูกันว่าเขาจะทำประตูสี่นัดติดก่อกันได้หรือไม่